ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมัยที่กำลังเป็นวัยรุ่น ผมกับเพื่อนต้องเดินทางในเวลากลางคืน เพื่อไปอัดรายการทีวีช่องหนึ่งที่ซอยลาดพร้าว เนื่องจากที่พักของผมและสถานที่ดังกล่าวไม่ไกลกันมากนัก ผมจึงเลือกวิธีในการเดินทางโดยการเดินเท้า ช่วงเวลาที่ผมออกเดินทางคือประมาณเที่ยงคืน คืนนั้นเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งทำให้ผมมองเห็นเส้นทางและสิ่งก่อสร้างข้างทางได้อย่างชัดเจน เส้นทางที่กำลังเดินไปเป็นถนนคอนกรีตเก่าๆไม่กว้างมาก ซึ่งบริเวณโดยรอบเป็นพื้นที่รกร้างไม่มีบ้านคน แต่จะมีการวางเสาคานเพื่อกำลังจะทำการก่อสร้างบางแห่ง ข้างทางมีการนำขยะมาทิ้งและมีน้ำขังจำนวนหนึ่ง นอกจากนี้ก็ยังมีกลิ่นเหม็นจากขยะโชยมาบ้าง เดินไปได้สักพักผมก็มองเห็นต้นมะขามต้นขนาดใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่เดียวดายท่ามกลางแสงจันทร์ ด้วยความที่เป็นคืนเดือนแจ้งผมก็เลยสังเกตเห็นเงาขนาดใหญ่ของต้นมะขามอย่างเห็นได้ชัด ต้นมะขามต้นนี้มีลำต้นค่อนข้างใหญ่ บ่งบอกถึงว่าต้นมะขามมีอายุค่อนข้างมาก บริเวณกิ่งก้านก็มีเถาวัลย์ที่ตายแล้วห้อยลงมาเล็กน้อย ส่วนรอบๆลำต้นก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นจุดสังเกตว่ามีใครมาผูกผ้าสามสี หรือมาสักการบูชาอะไรทั้งนั้น ก่อนถึงใต้ต้นมะขาม ด้วยเพราะผมยังคึกคะนองตามประสาวัยรุ่น ผมเลยพูดกับเพื่อนว่า ถ้ามึงเดินไปใต้ต้นมะขามแล้วมีอะไรตกลงมา มึงจะวิ่งไปไหน พูดไปผมก็พลางหัวเราะเล่นกับเพื่อนไปด้วย ระหว่างนั้นผมก็เดินมาถึงใต้ต้นมะขามพอดี อากาศเย็นที่ลมพัดเย็นสบายกลับเย็นเยือกโดยเห็นได้ชัด ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนเวลามันจะหยุดเดิน เวลามันช่างช้าเชชาเสียเหลือเกิน ทำให้ผมรู้สึกอึดอัดอยากจะออกมาจากจุดนั้นโดยเร็ว ไม่ทันได้พูดอะไรกับเพื่อน ผมก็ได้ยินเสียงที่ดังมาจากด้านบนของต้นมะขามต้นนั้น ใช่นั่นคือเสียงของผู้หญิงร้องไห้จริงๆ ด้วยความสติแตกผมก็ไม่กล้าที่จะมองขึ้นไปบนต้นไม้ และวิ่งไปยังสตูดิโอสุดชีวิต หลังจากถึงที่หมายแล้วทั้งเหนื่อยและตกใจสุดๆ พอตั้งสติได้ ผมก็ถามเพื่อนว่ามึงวิ่งทำไม มันบอกว่าก็เห็นมึงวิ่งกูก็วิ่งด้วย แล้วผมก็ถามต่อว่ามึงได้ยินเสียงบนต้นไม้เหมือนกูไหม เพื่อนมันตอบว่าเสียงอะไร ผมบอกว่าเสียงผู้หญิงร้องไห้ มันบอกว่า อ๋อ ถ้าเสียงผู้หญิงร้องไห้ กูได้ยินมาตั้งแต่กูเดินออกมาจากบ้านแล้ว